ตำนานเจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์แห่งสยาม การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนสยามอันรุ่งเรือง ผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่แล้วความทุกข์ยากก็เริ่มแผ่ขยาย เมื่อภัยแล้งและความอดอยากคุกคาม ชาวบ้านต่างสิ้นหวังและร่ำไห้ถึงเทพดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนสวงสวรรค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมสดับฟังเสียงคร่ำครวญด้วยความเมตตา และตัดสินใจจุติลงมาช่วยเหลือปวงประชา เจ้าแม่กวนอิมจุดเป็นธิดาของฮอดีผู้มั่งคั่งนามว่าอรุณี ตั้งแต่เยาว์วัย อรุณีมีจิตใจเมตตากรุณาชอบช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเติบใหญ่อรุณีได้เห็นความทุกข์ยากของผู้คนรอบข้าง นางจึงตัดสินใจสละความสุขส่วนตัว และออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะบรรเทาทุกข์ให้แก่เพื่อนมนุษย์ อรุณีเดินทางไปยังหมู่บ้านที่แห้งแล้งที่สุด นางได้พบกับชาวบ้านที่กำลังอดอยาก นางจึงใช้สติปัญญาและความสามารถที่มีอยู่ ช่วยเหลือชาวบ้านให้ขุดบ่อน้ำ สร้างระบบชลประทาน และสอนวิธีการเพาะปลูกพืชที่ทนต่อความแห้งแล้ง ด้วยความช่วยเหลือของอรุณี ชาวบ้านเริ่มมีอาหารและน้ำดื่มเพียงพอต่อการดำรงชีวิต ชื่อเสียงของอรุณีเลื่องลือไปทั่วแคว้น ผู้คนต่างเรียกขานนางว่า แม่พระอรุณี ด้วยความศรัทธาและเคารพ นางเดินทางไปยังเมืองต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้คนนางสอนธรรมะ และช่วยเหลือผู้ที่กำลังเจ็บป่วยหรือตกทุกข์ได้ยาก ทุกแห่งหนที่อรุณีไปถึงความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองก็บังเกิดขึ้น เมื่ออรุณีสิ้นอายุขัยร่างกายของนางกลับกลายเป็นแสงสว่างเรืองรอง และหายลับไปในท้องฟ้า ผู้คนต่างเชื่อว่าอรุณีได้กลับคืนสู่สวงสวรรค์ และกลายเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม ผู้คอยปกป้องคุ้มครองชาวสยามตลอดกาล สถานที่ที่อรุณีเคยพำนักกลายเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้คนต่างเดินทางมาสักการบูชา เพื่อขอพรและความเมตตาจากพระโพธิสัตว์กวนอิม